เลือกความมั่งคั่ง เลือกกองทุนรวมจาก Asset Plus
สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับรายการ Weekly Invest จากบลจ. Asset Plus ค่ะ สัปดาห์นี้วันจันทร์ที่ 14 กุมภาพันธ์ 2565 ค่ะ สำหรับภาพรวมของตลาดในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ก็ต้องบอกว่าโดยรวมตลาดหุ้นของ Emerging Market นะคะ ก็ outperform ตลาดหุ้น Developed Country ในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ โดยสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ช่วงปลายสัปดาห์บรรยากาศของตลาดนะคะ ก็ถูกกดดันจากตัวเลขเงินเฟ้อของสหรัฐเดือนมกรานะคะ ที่ออกมาสูงสุดในรอบ 40 ปีเลยนะคะ ก็ยังเป็นการปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องจากเดือนก่อนหน้านี้นะคะ นอกจากนี้นะคะก็ยังถูกกดดันนะคะจากความเห็นของคุณเจมส์บุลลาร์ดนะคะซึ่งเป็นหนึ่งในคณะกรรมการเฟดนะคะก็มีการส่งสัญญาณสนับสนุนให้เฟดเนี่ยมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยมากถึง 1% นะคะภายในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะก็ส่งผลให้ตลาดเนี่ยก็มองโอกาสที่เฟดจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยในเดือนมีนาคมถึง 50 basis point เนี่ยก็มีมากขึ้นนะคะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีความกังวลเกี่ยวกับความขัดแย้งของรัสเซียแล้วก็ยูเครนเข้ามาด้วยนะคะหลังจากที่สหรัฐเนี่ยก็เตือนนะคะว่ารัสเซียเนี่ยมีกำลังทหารที่เพียงพอนะคะที่จะเปิดฉากบุกโจมตียูเครนได้นะคะแล้วก็อาจจะมีการเริ่มโจมตีในไม่กี่วันข้างหน้านี้นะคะ ส่วนตลาดหุ้น ASEAN นะคะส่วนใหญ่ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้นะคะในสัปดาห์ที่ผ่านมายกเว้นฟิลิปปินส์นะคะที่มีการปรับตัวลดลงนะคะส่วนตลาดบ้านเรานะคะ SET Index ก็บวก 1.3% นะคะปิดไปที่ 1,699 จุดนะคะระหว่างสัปดาห์นะคะก็ขึ้นมาได้เหนือ 1,700 จุดนะคะโดยมีแรงหนุนจากเม็ดเงินจากต่างชาตินะคะที่ไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะคะโดยเฉพาะเข้าไปในกลุ่มของ Value Play นะคะรวมถึงหุ้นที่เป็นธีม Reopening นะคะ ซึ่งเป็นช่วงก่อนที่จะมีการรายงานตัวเลขเงินเฟ้อออกมานะคะอย่างไรก็ตามนะคะในช่วงปลายสัปดาห์เนี่ยตลาดก็ปรับตัวลดลงตามตลาดหุ้นทั่วโลกนะคะ สำหรับบ้านเรานะคะสิ่งที่ยังต้องจับตากันนะคะก็คือเรื่องของจำนวนผู้ติดเชื้อนะคะที่กำลังเร่งตัวเลยนะคะแต่เชื่อว่าถ้าเกิดว่าไม่มีการใช้มาตรการปิดเมืองหรือว่าการล็อกดาวน์เนี่ยก็น่าจะไม่ได้ส่งผลกระทบต่อตลาดมากนักนะคะ มาดูฝั่งของ bond yield กันบ้างนะคะ bond yield 10 ปีนะคะ week ที่ผ่านมาก็ดีดขึ้นมาเหนือ 2% นะคะหลังจากที่มีการรายงานตัวเลขเงินเฟ้อออกมานะคะแต่ว่าพอมีข่าวรัสเซียยูเครนนะคะก็ลงมาต่ำกว่า 2% นะคะส่วน VIX Index นะคะก็ดีดตัวขึ้นสูงสุดนับตั้งแต่สิ้นเดือนมกราคมนะคะ มาดูในส่วนของ sector บ้างนะคะ กลุ่มเทคโนโลยีก็ยังเป็นกลุ่มที่ถูก sell off อย่างต่อเนื่องนะคะ ก็เป็นกลุ่มที่ปรับตัวลดลงมากที่สุดในสัปดาห์นี้นะคะ แล้วก็กลุ่มที่ทำผลตอบแทนได้ดีที่สุดนะคะ ก็เป็นกลุ่ม Material นะคะ ส่วนกลุ่มพลังงานนะคะ ก็ยังได้แรงหนุนจากราคาน้ำมันนะคะ ที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นแตะระดับสูงสุดในรอบ 7 ปีเลยนะคะ ฝั่งของ Commodity นะคะ ราคาน้ำมันสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ปรับตัวเพิ่มขึ้น 1.9% week on week นะคะ ก็ยังได้แรงหนุนจากความขัดแย้งของรัสเซียแล้วก็ยูเครนเป็นตัวที่ดันราคาขึ้นมาปิดสูงถึง 93 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะคะ โดยนักวิเคราะห์หลายรายนะคะ ก็มองว่าราคาน้ำมันเนี่ยอาจจะขึ้นไปถึง 100 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลก็เป็นไปได้นะคะ ถ้าหากว่ายังมีความขัดแย้งระหว่างรัสเซียแล้วก็ยูเครนอยู่นะคะ ส่วนราคาทองคำนะคะ ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะคะ สัปดาห์นี้ขึ้นมา 0.3% นะคะ โดยได้แรงหนุนจากความกังวลประเด็นเรื่องของรัสเซียแล้วก็ยูเครนเช่นเดียวกันนะคะ ก็ทำให้นักลงทุนเนี่ยก็มีการเข้าไปซื้อทองคำนะคะ ในฐานะที่เป็นสินทรัพย์ปลอดภัยค่ะ สำหรับประเด็นที่สำคัญในสัปดาห์นี้นะคะ แน่นอนว่าก็เป็นเรื่องของเงินเฟ้อสหรัฐนะคะ ซึ่งเงินเฟ้อสหรัฐเดือนมกราคมนะคะ ก็ออกมาอยู่ที่ 7.5% นะคะ year on year ก็เป็นการปรับตัวเพิ่มขึ้นต่อเนื่องนะคะ สูงกว่าคาด แล้วก็เป็นตัวเลขที่สูงที่สุดในรอบ 40 ปีเลยนะคะ โดยตัวเลขเงินเฟ้อที่เร่งตัวต่อเนื่องนะคะ ประกอบกับคุณเจมส์บูลาร์ดด้วยนะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งในคณะกรรมการเฟดนะคะ เป็นประธานเฟดสาขาเซนต์หลุยส์นะคะ ก็เป็นผู้ที่มีสิทธิ์โหวตในปีนี้นะคะ เขาก็แสดงความเห็นว่าการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยอาจจะขึ้นได้ถึง 100 basis point นะคะ ภายในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ ก็เลยทำให้ตลาดเนี่ยก็มีความ กังวลนะคะ ว่าการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดเนี่ยอาจจะมากกว่าที่เคยประเมินไว้นะคะ แล้วก็มีโอกาสที่อาจจะขึ้นได้ถึงครั้งละ 50 basis point นะคะ ในการประชุมเดือนมีนาพฤษภาหรือว่ามิถุนายนนะคะ ซึ่งประเด็นดังกล่าวนะคะ ก็ทำให้ปัจจุบันเนี่ยนักลงทุนในตลาดก็มองว่ามีโอกาส 90% นะคะ ที่อาจจะเห็นเฟดเนี่ยขึ้นอัตราดอกเบี้ย 50 basis point ในเดือนมีนาคมนะคะ จากเดิมเนี่ยที่เคยให้น้ำหนักเพียงแค่ 14% เท่านั้นเองนะคะ ทีนี้นะคะถ้าเรามาพิจารณาว่าปัจจุบันเนี่ยตลาดมีการ price in ประเด็นไหนไปบ้างแล้วนะคะ ประเด็นแรกนะคะก็คือเรื่องของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะคะ ปัจจุบันเนี่ยคิดว่าตลาดน่าจะ price in ประเด็นนี้มากเกินไปนะคะ โดยตลาดเนี่ยมองว่าเฟดเนี่ยอาจจะขึ้นอัตราดอกเบี้ย 50 basis point ในเดือนมีนาคมนะคะ แล้วก็อาจจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยถึง 6-7 ครั้งในปีนี้เลยนะคะ หรือว่าเป็นการขึ้นอัตราดอกเบี้ยในทุกๆ ครั้งของการประชุมนั่นเองนะคะ ขณะที่ถ้าเรามาดู dot plot ครั้งล่าสุด หรือว่าในเดือนธันวาคมนะคะ ตรงนี้เนี่ยยังชี้ว่าคณะกรรมการเฟดส่วนใหญ่ยังมองว่าเฟดอาจจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพียงแค่ 3-4 ครั้งเท่านั้นเองนะคะ ซึ่งรวมถึงคณะกรรมการท่านอื่นๆส่วนใหญ่ด้วยนะคะ ที่ไม่ใช่คุณเจมส์บูลาร์ดนะคะ ก็ไม่ได้มีท่าทีที่อยากจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยในเดือนมีนาคมถึง 50 basis point นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มองว่าตลาดเนี่ยอาจจะมีการ price in ประเด็นการขึ้นอัตราดอกเบี้ยตรงนี้เนี่ยมากเกินไปนะคะ ซึ่งสัปดาห์นี้เองนะคะก็จะมีถ้อยแถลงของคณะกรรมการอีกหลายๆท่านนะคะ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ตลาดเนี่ยน่าจะจับตานะคะ ส่วนการประชุมในรอบมีนานะคะ ก็จะมีการเปิดเผยถึง dot plot ใหม่ของเฟดนะคะ รวมถึงคาดการณ์เงินเฟ้อในการประชุมด้วยนะคะ ก็ถ้าเฟดเนี่ยมีการปรับเพิ่มมุมมองการขึ้นอัตราดอกเบี้ยแล้วก็เงินเฟ้อเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นความเสี่ยงในการที่เหมือนตอกย้ำความคิดของตลาดได้นะคะ ก็อาจจะทำให้ตลาดหุ้นเนี่ยมีความเสี่ยงที่จะปรับฐานได้อยู่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ เราเชื่อว่าตลาดเนี่ยน่าจะสะท้อนปัจจัยดังกล่าวไปพอสมควรแล้วนะคะ ประเด็นที่2นะคะก็คือเรื่องของการทำ QE tapering นะคะ ปัจจุบันเนี่ยตอนนี้ยังไม่ได้มีความชัดเจนนะคะว่าเฟดเนี่ยจะมีการเริ่มต้นทำ QE tapering เมื่อไหร่หรือว่าจะลดในอัตราเท่าไหร่นะคะ เพียงแต่ว่าตลาดเนี่ยคาดว่าเฟดเนี่ยน่าจะมีการลดขนาดงบดุลนะคะในอัตราที่มากขึ้นกว่าในอดีตนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยยังเป็นความเสี่ยงที่เราอาจจะต้องจับตาดูอยู่นะคะ สำหรับกลยุทธ์การลงทุนในปีนี้นะคะ แน่นอนว่าตลาดเนี่ยก็อย่างที่เราผ่านเดือนมกราคมมานะคะก็เห็นว่าตลาดมีความผันผวนมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของการลงทุนเองเนี่ยก็ย่อมต้องมีความ active กับพอร์ตมากขึ้นเช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าก็เชื่อนะคะว่าประเด็นในเรื่องของความกังวลหลาย ๆ อย่างเนี่ยตลาดน่าจะรับรู้ไปพอสมควรแล้วนะคะ ขณะเดียวกันนะคะ เราก็เห็นว่าเศรษฐกิจที่กำลังมีการฟื้นตัวอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คำแนะนำการลงทุนนะคะ ก็ยังให้ใช้จังหวะที่ตลาดเนี่ยมีการย่อตัวเนี่ยก็สามารถที่จะเข้าไปทยอยซื้อสะสมได้นะคะ สำหรับตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญในสัปดาห์ก่อนนะคะ นอกเหนือจากตัวเลขเงินเฟ้อของสหรัฐแล้วนะคะ ญี่ปุ่นก็มีตัวเลขเงินเฟ้อผู้ผลิตนะคะ PPI เดือนมกราคมก็ออกมาอยู่ที่ 8.6% นะคะ ก็ยังทรงตัวอยู่ในระดับสูงนะคะ ใกล้เคียงจุดสูงสุดที่ 9.2% นะคะ ส่วนจีนนะคะ มีตัวเลขไฉซิน Service PMI เดือนมกราคมนะคะ ก็ตัวเลขออกมาชะลอตัวลงนะคะ อยู่ที่ 51.4 จุดนะคะ จากเดือนก่อนหน้าที่ 53.1 จุดนะคะ ก็เป็นการชะลอตัวลงต่ำสุดในรอบ 5 เดือนเลยนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็โดนผลกระทบจากจำนวนผู้ติดเชื้อของเขาที่เพิ่มขึ้นในประเทศนะคะ ก็ทำให้รัฐบาลจีนช่วงนี้ก็มีการใช้ในเรื่องของมาตรการควบคุม สำหรับปัจจัยสำคัญที่ต้องจับตากันนะคะในสัปดาห์นี้นะคะก็เป็นเรื่องของรายงานการประชุมเฟดวันที่ 16 กุมภาพันธ์นะคะ นอกจากนี้เนี่ยก็ยังต้องจับตาถ้อยแถลงของคณะกรรมการเฟดสาขาต่างๆด้วยนะคะว่าจะมีการบ่งชี้ถึงทิศทางการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยยังไงบ้างนะคะ นอกจากนี้นะคะก็วันที่ 18 กุมภาพันธ์ก็เป็นเส้นตายนะคะที่สภาสหรัฐเนี่ยจะต้องมีการอนุมัติงบประมาณนะคะเพื่อที่จะหลีกเลี่ยง government shutdown นะคะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีการรายงานผลประกอบการไตรมาส 4 นะคะที่เรายังต้องจับตากันต่อไปนะคะซึ่งสัปดาห์นี้ก็จะมี Walmart นะคะซึ่งเป็นค้าปลีกที่ใหญ่ที่สุดของสหรัฐนะคะรวมถึง Nvidia ด้วยนะคะอีกประเด็นหนึ่งที่เราน่าจะต้องจับตากันอย่างต่อเนื่องนะคะก็คือความขัดแย้งระหว่างรัสเซียแล้วก็ยูเครนนะคะซึ่งอาจจะเป็นปัจจัยที่กดดันตลาดได้ต่อเนื่องในสัปดาห์นี้นะคะ สำหรับตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญนะคะที่เราต้องจับตานะคะในสัปดาห์นี้นะคะฝั่งของสหรัฐนะคะก็มีตัวเลขเงินเฟ้อผู้ผลิตนะคะรายงานในวันอังคารนะคะแล้วก็วันพุธเองนะคะก็มีตัวเลขยอดค้าปลีกนะคะ ส่วนฝั่งของยุโรปนะคะก็มีตัวเลข GDP ไตรมาส 4 นะคะรวมถึงดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคนะคะส่วนฝั่งของจีนนะคะก็มีตัวเลขเงินเฟ้อนะคะที่เราต้องจับตาทั้งในฝั่งของผู้บริโภคแล้วก็ผู้ผลิตนะคะญี่ปุ่นนะคะก็จะมีรายงานตัวเลข GDP ไตรมาส 4 นะคะในวันจันทร์นะคะรวมถึงตัวเลขนำเข้าแล้วก็ส่งออกเดือนมกราคมด้วยนะคะ สำหรับกองทุนที่เราแนะนำนะคะเช่นเคยก็แบ่งเป็น2กลุ่มนะคะก็ได้แก่กลุ่มที่สามารถทยอยสะสมนะคะในยามที่ตลาดปรับฐานนะคะก็ได้แก่ SP เวียดนะคะซึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็ปรับตัวเพิ่มขึ้น 1.8% นะคะก็ได้รับอานิสงส์จากการประกาศงบไตรมาส 4 นะคะใน ปีที่ผ่านมานะคะแล้วก็มีแผนเปิดรับนักท่องเที่ยวอย่างเต็มรูปแบบด้วยนะคะ ถัดมานะคะเป็น ASP T12 นะคะก็เป็นกองทุนหุ้นไทย Active นะคะซึ่งเป็นการคัดสรรหุ้นมาทั้งหมด 12 ตัวด้วยกันนะคะโดยหุ้นไทยนะคะก็ยังได้รับอานิสงส์จากการที่ หุ้นส่วนใหญ่เนี่ยเป็นหุ้น value ด้วยนะคะก็ดึงดูดเม็ดเงินลงทุนจากต่างชาตินะคะซึ่งกองทุน SPT12 นะคะก็มีการปรับพอร์ตการลงทุนอย่างสม่ำเสมอนะคะให้สอดรับกับสถานการณ์ของตลาดที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ ซึ่งผลการดำเนินงานของ ในปีที่ผ่านมานะคะก็เป็นเครื่องการันตีฝีมือของผู้จัดการกองทุนได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ถัดมานะคะเป็น SP อินเดียนะคะตลาดหุ้นอินเดียในช่วงที่ผ่านมาก็ถูกแรงเทขายของนักลงทุนต่างชาติเนี่ยค่อนข้างมากนะคะเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็ต้องบอกว่า fund flow เนี่ยไหลเข้าตลาดหุ้นอินเดียค่อนข้างเยอะนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะในช่วง 4 เดือนกว่าที่ผ่านมาเนี่ย fund flow ไหลออกไปพอสมควรแล้วนะคะประกอบกับ มีแรงหนุนจากสถาบันในประเทศแล้วก็รายย่อยที่เข้ามาช่วยพยุงด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มองว่าถัดจากนี้ไปเนี่ยตลาดหุ้นอินเดียเนี่ยน่าจะมีdownside ที่ไม่มากแล้วนะคะ ขณะที่ถ้าเรามามองในเรื่องของความผันผวนเองเนี่ยก็เชื่อว่า ประเด็นเรื่องของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดเนี่ยน่าจะไม่ทำให้ตลาดหุ้นอินเดียเนี่ยมีความผันผวนมากเหมือนในอดีตนะคะ กลุ่มที่2นะคะก็เป็นกลุ่มที่เรามองว่าสามารถใช้สำหรับ trading ได้นะคะ ก็ตัวแรกนะคะได้แก่ ASP Top Brand นะคะก็เป็นกองทุนที่ลงทุนในบริษัทที่มีแบรนด์ที่แข็งแกร่งนะคะเป็น Top of Mind Brand นะคะซึ่ง week ก่อนๆเนี่ยก็เราจะเห็นมีการทยอยรายงานผลประกอบการไปบ้างแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหลุยนะคะ Apple Visa นะคะก็มีผลประกอบการที่ออกมาดีกว่าคาด แล้วก็ทำให้ราคาหุ้นเนี่ยดีดขึ้นมาแรงนะคะ อย่างในสัปดาห์ล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการรายงานผลประกอบการของดิสนีย์นะคะ ก็ออกมา ดีนะคะ ทั้งในแง่ของรายได้แล้วก็แนวโน้มการเติบโตของธุรกิจด้วยนะคะ ก็ทำให้ราคาหุ้นดิสนีย์เนี่ยก็ดีดขึ้นไปถึง 8%หลังมีการประกาศ earning นะคะ ก็จะเห็นว่าผลประกอบการส่วนใหญ่ที่อยู่ใน holding ของกองทุนเนี่ยก็ออกมาค่อนข้างที่จะดีกว่าคาดนะคะ ก็เป็นอะไรที่ เป็นแรงหนุนให้กับกองทุนในขณะนี้นะคะ รวมถึงถ้าเราไปดูเรื่องของ valuation ของหุ้นรายตัวในกองเนี่ยก็ปรับลดลงมาด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่น่าสนใจนะคะในการเข้าไปลงทุนใน ASP Top Brand นะคะ ถัดมานะคะเป็น ASP Power นะคะ ก็ยังมองนะคะว่าธีมในเรื่องของพลังงานสะอาดเนี่ยก็เป็นธีมที่น่าสนใจนะคะ แล้วก็เป็นสิ่งที่รัฐบาลในแต่ละประเทศเนี่ยยังคงผลักดันกันมาอย่างต่อเนื่องนะคะ โดยล่าสุดในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะสหรัฐเนี่ยก็มีการ เตรียมจัดหางบประมาณนะคะ 5,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐเพื่อที่จะสนับสนุนแต่ละมลรัฐนะคะในการสร้างสถานีชาร์จแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้าตลอดระยะเวลา 5 ปีข้างหน้านะคะ รวมถึงประเด็นเรื่องของการเติบโตของ EV car ด้วยนะคะ ที่แต่ละบริษัทเนี่ยก็มีการวางแผนที่จะขยายฐานลูกค้านะคะ อย่างเช่นล่าสุดเนี่ยตัวเสี่ยวเผิงนะคะก็มีการเปิดให้บริการโชว์รูมรถยนต์ใน เมืองหลวงของสวีเดนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเขาก็ตั้งเป้าหมายว่าจะสร้างยอดขายจากตลาดนอกประเทศจีนให้ได้มากกว่า 50% ของรายได้ทั้งหมดนะคะ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยเราก็มองว่าการเติบโตของธุรกิจในกลุ่ม ในเรื่องของพลังงานสะอาดเนี่ยก็ยังมีอยู่อีกมากนะคะ แม้ว่าระยะสั้นเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาเราอาจจะเห็นว่า ในกลุ่มนี้เนี่ยอาจจะถูกแรงเทขายไปบ้างนะคะจาก sentiment ของตลาดนะคะแต่ว่าถ้าเรามาดูเรื่องของ มูลค่าพื้นฐานปัจจุบันเนี่ยก็กลับลงมาอยู่ในระดับที่น่าสนใจมากนะคะ แล้วก็ในเรื่องของ growth story ที่ยังคงมีอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนักลงทุนก็สามารถที่จะหาจังหวะในการที่จะเข้าไปซื้อสะสมได้นะคะ สุดท้ายนะคะก็เป็นกองทุน SP Digiblock นะคะ โดยในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ กองทุน SP Digiblock นะคะ ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นถึง 18.3% week on week เลยนะคะ ก็เป็นการปรับตัวเพิ่มขึ้นตามราคาของ Digital Asset แล้วก็ Blockchain นะคะ ซึ่งต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ย ตัว Digital Asset แล้วก็ Blockchain เนี่ยถูกแรงเทขายไปมากพอสมควรนะคะ สำหรับท่านใดที่สนใจนะคะที่อยากจะลงทุนล้อไปกับการเติบโตของเทคโนโลยี Blockchain แล้วก็ Digital Asset เนี่ยก็สามารถที่จะลงทุนได้นะคะผ่าน SP Digiblock นะคะ สำหรับรายการ Weekly Invest สัปดาห์นี้ก็หมดลงเพียงเท่านี้นะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วพบกันได้ใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ
ติดตามข่าวสาร update เทรนด์การลงทุนกับบลจ. Asset Plus ได้ที่ Asset Plus Fund Management ทั้งช่องทาง Facebook YouTube และ Blockdit แอปพลิเคชัน ASP Fund ทั้ง Android และ App Store สนใจกองทุน โทร 02 672 1111